สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงของรายการนพพรชวนคุยนะครับ กับค่ำคืนของวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับมาเจอเจอกันกับวันนี้นะครับ เป็นวันจันทร์ สิบเก้านาฬิกากับ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ กับวันนี้ครับที่ UBON TV Channel นะครับ เราเจอเจอกันทุกวัน วันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์ วันจันทร์ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ ของทางด้านความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางพลังงานนะครับส่วนวันพุธก็จะเป็นขุนพันธ์พระเครื่อง และก็วันศุกร์ก็จะเป็นทุกเรื่องเมืองอุบลกับคุณไพบูลย์จงสุวัฒน์ครับ วันจันทร์ที่ผ่านมานี้เรามีภารกิจเล็กน้อยพอดีทางด้านวิทยากรของเรานะครับ มีภารกิจเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ออกอากาศนะครับ แล้วก็วันนี้ก็กลับมาพร้อมเพรียงกันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ สวัสดีครับคุณสาธิตครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์นพพรครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับ วันนี้นะครับ อากาศที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
อากาศเย็นสบายครับ กำลังดีครับ สิบสี่ องศาเซลเซียสในช่วงเช้าครับ
โอ้ โอ้โห สิบสี่ องศา ที่อุบลเราเมื่อเช้านี้อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศา เมื่อเช้านี้ฮะ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียส แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศา ก็ถือว่าอากาศเย็นสบาย
ครับ
ที่นู่นหนาวเลยใช่ไหมฮะ สิบสี่ องศานี่
ก็ สิบสี่ องศาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์หนาวครับ แต่ยังไม่ถึงขนาดหนาวจัด
หนาวเลยนะฮะ ครับผม เห็นที่ภาค เอ่อ เห็นที่ภูกระดึงนะฮะ ที่จังหวัดเลย มีแม่คะนิ้งแล้วตอนนี้
ครับ
แปด องศา ห้า องศานะฮะ ประมาณนี้ครับ ครับ หนาวได้กี่วันแล้วครับที่โน่นครับ
สอง วันแล้วครับอาจารย์
สองวันแล้วนะฮะ ก็อุณหภูมิประมาณ
ครับ
สิบสี่ สิบห้า องศา
ในช่วงเช้า
ครับเห็น
ช่วง ตีสี่ ถึง เจ็ด โมงครับ อยู่ประมาณนี้
โอ้ ครับผม แล้วช่วงบ่ายประมาณเท่าไหร่ฮะ
พอเลยเจ็ดโมงอุณหภูมิ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าครับ ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด
โอเค ครับผม อ่า วันนี้เห็นว่าจะพูดถึงเรื่องราวของการกำจัดปลวกภายในบ้าน ทำไมคิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอาประเด็นไหนแล้วครับ ลืมหมดเลยครับ ลืมว่าวันนี้วันจันทร์ด้วย
<chuckles>
ยุ่งงานมากครับ
มัวแต่ทำงาน อ่าฮะ
ใช่ครับ พอดีตอนนี้ก็เลยจัดระบบเรื่องของ
เออ
ของไก่ ของสวนอะไรนิดหน่อยครับ
อ๋อเห็นมีการ
เพื่อต้องการให้ไก่เนี่ยมาทำงาน
อะฮะ
นอกจากไก่จะออกไข่ให้เราแล้ว เราต้องจ้างเขามา เราต้องให้เขาทำปุ๋ยด้วยครับ
อ๋อ ขี้ไก่เขา ต้องเป็นปุ๋ยต้องเป็น
ไม่ใช่ครับ เอาขี้วัว
หือ
เอาขี้วัว แล้วก็ให้เขาคุ้ยเขี่ยผสมกับใบไม้ให้ครับ
อ๋อ เอาไก่มาทำงานให้เลย
ใช่ครับ เราต้องเราต้อง
ม
เราต้องใช้เขาให้เป็นครับ โดยเอาสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยมาเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดครับ
ครับผม อะฮะ
นอกจากให้เขาไข่แล้ว ขันแล้ว ยังต้องให้เขาคุ้ยเขี่ยด้วยครับ
อะฮะ อือฮึ เอ๊ะไก่นี้จริง
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของปลวก
ๆแล้วก็สะ
เดี๋ยวจะนอกประเด็นครับ
เห็นว่าไก่เองก็สามารถกำจัดปลวกได้ด้วยใช่ไหม ไก่ ไก่เนี่ยครับ
ได้ครับ แต่ไม่ ไม่ ไม่ดีเท่าบางจุดนะครับ เพราะบางจุดเนี่ยไก่ไม่สามารถลงมุดเข้าไปใต้ดินได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นปลวกเนี่ยจะฉลาดนะครับ พอรู้ว่าสัตว์มีผู้บุกรุกมาทางผิวดินเนี่ย เขาก็จะมุดขุดหลบหลุบหนีครับ ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับกำจัดปลวกบนผิวดินแค่นั้นครับ
โอ้ อือฮึ อืม
แต่ถ้าใต้ดินแล้วจบเลยครับ เพราะว่าปลวกเขามีวังอยู่ใต้ดิน
จบเลย
แล้วก็ทำทางเดินอยู่ใต้ดินครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของปลวกภายในบ้านนะครับ
ครับผม
ปลวกนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากกว่ามีโทษ
อา
ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราเห็นปลวกที่ไหนเนี่ยจะไปกำจัดเนี่ยไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์มี
เดี๋ยวๆ ๆ ๆ เดี๋ยว ๆ ๆ เดี๋ยวคุณ คุณสาธิตพูดใหม่ซิ ปลวกนี้มีประโยชน์มากกว่าโทษ
ใช่ครับ
ผมมีแต่มองว่าปลวกมีแต่โทษ มาก มาก มากกว่าประโยชน์
มนุษย์เนี่ยมีแต่โทษมากกว่าประโยชน์ครับ มีแต่โทษมากกว่าปลวกครับ ปลวกมีประโยชน์มากกว่ามนุษย์ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับอาจารย์ลองเอ่ยว่า
<chuckles> พูดเป็นเล่นไป
ปลวกทำลายล้างโลกกับมนุษย์ทำลายล้างโลกอันไหนเยอะกว่ากันครับ
<chuckles> เออ ก็มนุษย์นั่นแหละครับผม
แล้วจำนวนปลวกกับจำนวนมนุษย์
อะฮะ
อาจารย์ว่าปลวกมีกี่ล้านล้านตัว แล้ว ม คนบนโลกมีกี่พันล้านคนครับ
ตอนนี้โลกเราก็มีประชากรอยู่เกือบ แปดพันล้าน คนตอนนี้
แล้วอาจารย์คิดว่าปลวกมีอยู่ประมาณเท่าไรครับ ถ้าคน แปดพันล้าน
ปลวกเหรอครับ ไม่ถึงพันล้าน
ครับ
ผมว่าไม่น่าจะถึง พันล้าน
โอ้โฮ โลกของแมลงนี่ไม่มีตัวไหนไปนับได้เลยนะครับ
<chuckles> ครับ
เฉพาะใต้ถุนบ้านอาจารย์นี่เผลอ ๆ ตอนนี้น่าจะมีหลักล้านตัวแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ งั้นพูดถึงประโยชน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะ
เดี๋ยว ๆ ถามว่าประโยชน์ของปลวกนี่
ประโยชน์
ปลวกมีประโยชน์ยังไงครับ?
อา เนี่ยหลายคนไม่รู้ครับ
ครับ
ในป่าเนี่ยต้องอาศัยปลวกนะครับในการสร้างจุลินทรีย์เพื่อให้เกิดเห็ด เราถึงเราบอกว่าเห็ดจอมปลวก เคยได้ยินไหมครับ หรือว่าเห็ดปลวก
เออ เคยได้ยินครับ
ครับ โลกของสัตว์เนี่ยนะครับ หรือนักกีฏวิทยาเนี่ย ถ้าเกิดอาจารย์นพพรได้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 สัมภาษณ์ นักกีฏวิทยานะครับ อาจารย์จะโลกทัศน์ในการมองแมลงเนี่ย จะแตกต่างกับคนปกติไปเลย
เปลี่ยน อือฮึ
เราจะมองเห็นแมลงแต่ละตัวเนี่ยมีคุณประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ เป็นโดมิโนแห่งชีวิต ถ้าปลวกไม่มีในป่าแล้วนะครับ การย่อยสลายที่ไม้ผุทำให้เกิดจุลินทรีย์ ปลวกเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ไม้เนี่ยนะครับ เปื่อยออกมาเป็นขี้นะครับ ขี้ปลวก จนแล้วก็เลี้ยงจุลินทรีย์เพื่อในการย่อยสลายจุลินทรีย์นี้มาเลี้ยงป่าอีกทีหนึ่งครับ
อือฮึ อืม
แล้วทำให้ไฟป่าน้อยลงครับ เพราะว่าเชื้อเฟอเชื้อเพลิงที่จะลุกไหม้ในป่านั้น ปลวกได้เปลี่ยนสภาพไปหมดแล้วครับ กลายเป็นปุ๋ย แล้วปุ๋ยนั้นเนี่ยพอฝนตกลงมานะครับ
อืม
จุลินทรีย์ชั้นดีแล้วก็ปุ๋ยที่ปลวกทำไว้บนเขาเนี่ย จะไหลลงมาสู่แม่น้ำแล้วก็ท้องนาของอาจารย์ครับ
อือฮึ
โดยที่เราไม่รู้เลยครับว่าต้นทางนั้นคือปลวกทำมาให้ครับ
อื
ปลวกผลิตจุลินทรีย์ขึ้นมาให้
ม อืม
ตอนนี้ก็เลยมีการฮิตคำว่าจุลินทรีย์จาวปลวกครับ ถ้าใครได้ฟังก็ลองพิมพ์ดูนะฮะ จุลินทรีย์จาวปลวกในนั้นมีอธิบายได้ครบถ้วนขบวนเลยครับ นี่เกี่ยวกับทำงานของจุลินทรีย์อย่างดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่า
อือฮึ
แค่ปลวกอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตบนพื้นราบนะครับ จากปุ๋ยที่หลั่งลงมาจากป่าไหลสู่มาแผ่นดินนะครับ
ครับ อืม
นับล้านล้านปีได้นะครับ ปลวกยังป้องกันไฟป่าได้อีกนะครับ ในการย่อยสลายพืช วัสดุแห้งที่จะเป็นเชื้อไฟ เพราะนั้นไม้ไหนเนี่ยที่ปลวกกินแล้วเนี่ย อาจารย์ลองสังเกตนะครับ จูดไม่ติดแล้วครับ
อือฮึ อืม เพราะ
เขาไม่มาทำฟืนครับ แต่ครั้นี้พอมาอยู่ในบ้านครับอาจารย์ ปลวกที่แสนน่ารักที่อยู่ในป่านั้นกลับมีโทษมหันต์สำหรับสิ่งวัสดุก่อสร้างของมนุษย์ทันทีครับ เราจึงเรียกพวกนี้ว่ามหันตภัยจากปลวกครับ
อืม
เห็นไหมฮะ
อือฮึ
คืออยู่ผิดที่ผิดทาง
อือฮึ
อยู่ผิดที่และผิดทาง แค่นั้นเองครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจำกัดกำจัดปลวกแค่ในบ้านนะครับอาจารย์
อือฮึ
ถ้านอกบ้านบ้านคนอื่นไม่ต้องไปกำจัดให้เขานะครับ ถ้าเกิดอยู่ในป่าหรืออยู่ในสวนก็ไม่จำเป็นต้องไปกำจัดนะครับ
อืม
เพราะหน้าที่เขากำลังทำหน้าที่ทำจุลินทรีย์ทำปุ๋ยชั้นดีให้กับป่าอยู่
ครับ
อ้าว คราวนี้มาเข้า
อ้าวทีนี้เรามาดูครับมัน
เนื้อหาประเด็นเลยครับ
ครับ มาดูแล้วว่าเราจะกำจัดอย่างไรทีนี้ครับ
ครับ นิสัยของปลวกนะครับ จะอยู่ใต้ถุนบ้าน หลายวิศวกรก็พยายามคิดวิธีในการกำจัดปลวกขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเอาสารเคมี น้ำมันเครื่องเก่านะครับ
ครับ
รองพื้นใต้ถุนบ้าน ก่อนเทปูน ก่อนเทปูนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังได้ปูผ้าพลาสติกหนาอีก หารู้ไหมว่าผ้าพลาสติกนั้นเป็นอาหารปลวกได้เช่นเดียวกัน
อา อืม
ปลวกกินนะฮะผ้าพลาสติกเนี่ย ไม่เหลือครับ ถ้ามีปลวกแล้วปลวกนี่กัดแทะ เพราะว่ามันเป็นแมลงที่มีเขี้ยวนะครับ อยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นไม้เขาสามารถกัดแทะได้กรอกแกรบกรอกแกรบทั้งคืน
อือฮึ
เพราะปลวกเนี่ยชอบอาศัยอยู่ในดินนะครับที่แห้งแล้วชื้น แห้งแล้วชื้นนะครับ เพราะถ้าดินเปียกดินชุ่มน้ำเนี่ยปลวกไม่อยู่ เพราะนั้นเราจะพบเห็นเนี่ยปลวกเนี่ยเฉพาะบนโคกบนเนิน
อืม
ถ้าในที่นาน้ำท่วมเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ
อือฮึ
ในป่าดงป่าทามเนี่ยจะไม่มีปลวกนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมถึง
อืม
เพราะนั้นที่ดอนที่โคกทั้งหลาย นั่นแหละคือที่แหล่งอาศัยของปลวกทั้งนั้นเลย พอแหล่งอาศัยของปลวกนั้นเวลาอาจารย์เราทำบ้านเนี่ยเราก็อาศัยที่ดอนที่โคกนี่แหละฮะในการสร้างบ้านเรือน
ครับ อืม
แผ้วถางป่าออกไปนะครับ ตัดไม้ออกไปเพื่อจะสร้างเรือนสร้างบ้านแต่ไหนที่ไหนได้ครับ ปลวกก็ยังอยู่ เขาไม่ได้ไปไหนครับ
อืม
เพราะบ้านเขาอยู่ตรงนั้น เขาสามารถเชื่อมต่อในป่าในดงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในป่าชุมชนนะครับ ในหมู่บ้านอาจจะมีรังปลวกนับร้อยร้อยหรือพันรัง แต่ละรังเนี่ยจำนวนปลวกเนี่ยหลักแสนตัว เพราะฉะนั้นในชุมชนป่าชุมชนนั้นอาจจะมีนับล้านล้านตัวเข้าไปแล้วสำหรับปลวกนะครับ
อือฮึ
ในการผลิตปุ๋ยธรรมชาติขึ้นมา ในขณะเดียวกันเนี่ยไม้เนี่ยเริ่มหมดลง ปลวกก็ต้องหาวิธีการก็คือออกไปหากินยังถิ่นอื่น โดยอาศัยการบินออกไปในช่วงก่อนฤดูฝน อาจารย์เคยสังเกตไหมครับ แมงเม่าบินเต็มเลยครับ
ครับ
ช่วงก่อนเข้าฝนนะครับนั่นคือช่วงที่เขาเนี่ยบินออกมาเพื่อจะหาที่อยู่แห่งใหม่นะครับ
อา ครับ
พร้อมกับนางพญาตัวใหม่
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะหารูปลวกได้นะครับ จะเจอรูเขาปล่อยบินออกมาได้คือต้องสังเกตในช่วงหน้าฝนก่อนเข้าฤดูฝนครับ ขอโทษ แมงเม่าบินออกมาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ยอาจารย์จะต้องหาไฟฉายไปไล่ส่องดูเลยครับ ว่ารูออกมาจากตรงไหน เราถึงจะรู้แหล่งในการกำจัดเขาว่าควรจะหยอดยาไว้ตรงไหนดี แล้วก็วิธีที่สองก็คือต้องรื้อตามพื้นบ้านนะครับ
อืม
เสาบ้านนะครับ
ครับ
หลังตู้เสื้อผ้า หลังตู้หนังสือ
อือฮึ
นะครับบัวปาเก้นะครับ ตรงเนี้ยปลวกจะทำทางเดินหลบสายตามนุษย์ หลบอยู่ใต้ดินใต้ปาเก้
อืม
หรือหลบซ่อนอยู่หลังบัวนะครับหรือเดินไปตามตะเข็บปูนรอยต่อของปูนของซีเมนต์
อือฮึ ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยเราถึงจะนำยาไปโรยหรือกำจัดให้ได้ตรงเลยครับ คราวนี้ยาในสมัยก่อนนะครับ
อือฮึ
เราก็จะไม่รู้ว่ายาอะไร เพราะมันเป็นความลับของทางบริษัท แต่พอมาในยุคในโลก สามจี สี่จี ห้าจี เนี่ยนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนะครับ แล้วก็ทุกสื่อเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าถึงสื่อได้ แม้กระทั่งคนขายน้ำยากำจัดปลวก
ครับ
เดี๋ยวนี้ที่ฮิตกันนะครับ ก็คือโดยการใช้ยาพีโพนิลนะครับ อาจารย์ดูภาพที่ผมเป็นขวดยาครับ ก่อนภาพสุดท้าย
อา ตัวนี้นะครับ Piponil
ครับ ถ้าพิมพ์ใน
ฟี
Google นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเลยครับ พีโพนิล นะครับ หรือพีโพนิล
ครับ
จะเห็น
อือฮึ
<coughs> ยาเนี่ยออกมาหลายยี่ห้อครับ ก่อนนั่นครับ ก่อนภาพนี้ อันนี้ภาพสุดท้ายครับ
อือฮึ
นะครับ อันนี้ผมแค่ครอปมาให้ดูแค่หน้าแรกนะครับ ที่พิมพ์คำว่า พีโพนิล เนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์มองปุ๊บเนี่ย จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มองไปเนี่ย แปด ยี่ห้อแล้วครับ ในหนึ่งที่ผมแคปจอมานะครับ เห็นถึงแปด
ครับ
ยี่ห้อ มีขายตาม Shopee และ Lazada ทั่วไปเลยนะครับ ราคาถูกราคาแพงขึ้นอยู่กับแบรนด์ แล้วก็ส่วนผสมจืดหรือเข้มข้น บางเจ้านะครับ ก็ใสหนองแหนงเลย บางเจ้าก็ข้นเหมือนนมข้นเลยนะครับ
อือ อะฮะ
โดยตัวยาแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อเดียวกันหมด แต่ต่างกันยี่ห้อ เพราะฉะนั้นจะปะยี่ห้ออะไรนะครับ ก็เป็นตัวอย่างสินค้า แต่ละ แต่ละ เอ่อ โทษทีการตลาดของแต่ละบริษัททำกัน เผลอๆทั้งหมดนี้มาจากโรงงานผลิตโรงเดียวกัน
ครับ อือฮึ แต่ว่าสร้างแบรนด์ต่างกัน
ใช่ครับ เหมือนอาจารย์นพพรอยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ยากำจัดยี่ห้อพันเพ็ง
ครับ
หยอดพันเพ็งปุ๊บ
<chuckles>
ตายยกลัง
อือฮึ อะฮะ
น่ะ นี่ก็ทำได้ คราวนี้ไอ้พีโพนิลเนี่ยมันก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปใช้ทำอะไรครับ อ่า ดูภาพสุดท้ายครับ
ครับ ภาพสุดท้ายนะครับ
ครับ อ้าว ขยายได้ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า พีโพนิลเนี่ยนะครับ เป็นยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้ยาอันตรายร้ายแรงแบบกำจัดศัตรูพืชแล้วกำจัดคนไปพร้อมกันนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้น
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ไม่ถึงขนาดมีหัวกะโหลกไขว้แปะอยู่หน้า หน้า หน้าขวดนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเขากำจัดหนอนเจาะ
ครับ
หนอนหนังเหนียว
โอ
หนอ้นกอ
หนอนแขวนพระด้วย อื้อฮือ
ครับ หมัดกระโดด
อืม
เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยไฟ เห็นไหมฮะ เขาเขียนแค่นี้ครับ
ครับ
แต่สรรพคุณเขามากกว่านั้นครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์จะฟังนะ ภายในบ้านเนี่ยเขาสามารถกำจัดเห็บหมัดของสุนัขและแมวได้
อือฮึ
อาจารย์เคยเลี้ยงสุนัขไหมครับ
เคยครับผม
อาจารย์เคยไปซื้อยาหยอด
เคย
เราเรียกว่ายาหยอดหลังสุนัขไหมครับ ที่กำจัดเห็บ
เคยครับผม เคยครับ
นะครับ นั่นก็คือ พีโพนิล
ทั้ง ทั้งแชมพูด้วย แชมพูกำจัดเห็บ หมัดของสุนัข
ใช่ครับเขาก็ผสม พีโพนิล ไปในเนื้อแชมพูครับ เชื่อไหมครับ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่ครับ ตอนนี้ครับ ความรู้ใหม่จริง
ใช่ครับ
ๆ
ครับ ดังนั้นต้องจดนะครับ เดี๋ยวหลังรายการเราจะสอบถามอาจารย์นพพรนะครับว่ากำจัดอะไรบ้าง
<chuckles> ครับ
หนึ่ง คือเห็บหมัด
อะฮะ
เห็บกระโดด เห็บสุนัข เห็บแมวนะครับ หมัดหมาหมัดแมวว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
เห็บหมัด
ครับ
สอง พวกตระกูลเลื้อยคลานที่เลื้อยเข้ามาในบ้านไม่ว่าจะเป็นกิ้งกือ ตะเข็บ ตะขาบ มด
อือฮึ
ปลวก มอด กำจัดเกลี้ยงเลย
กำจัดได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวเขาเองเนี่ยนะครับมีฤทธิ์เป็นแค่เชื้อราชนิดหนึ่งทำให้ระบบประสาทของสัตว์พวกนี้เกิดการแปรปรวนแล้วก็อดกินอาหารไม่ได้แล้วก็ตายไป
อือฮึ
นะครับ ตกลงน้ำก็ไม่ได้เป็นพิษต่อปลานะครับ
อืม
ไม่พิษต่อหอย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์จะใช้ยาประเภทนี้จะต้องอ่านฉลากแล้วก็ส่วนผสมตามที่เขากำหนดนะครับ
ครับ
โดยที่นิยมใช้กันเนี่ยก็คือ เราเรียกว่า ซี ซี นะฮะ ห้าสิบ ซีซี
อา
เนี่ยต่อน้ำ สิบ ลิตร
ครับ
นะครับ โทษทีครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือส่วนใหญ่คนก็จะตวงกันเป็นฝานะครับ หนึ่งฝาของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่น้ำประมาณ สิบถึงสิบถึงยี่สิบ ลิตร แล้วแต่จะเอาเข้มหรือจาง
ครับ
ฝาตวงนะครับ ฝาตวงก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ ลิตร เอ้ย สามสิบ ซีซี โดยทั่วไปนะครับ ก็หนึ่งฝาต่อน้ำ หนึ่งกระเป๋งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คนให้เข้ากัน ไปเทตามซอกตะเข็บปูนขอบบ้านทั้งหมดนะครับ ที่ติดกับตัวบ้าน ตามทางเดินนะครับ พื้นที่ติดกับตัวบ้าน หรือถ้าเป็นกรงเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เอ่อ เห็บหมัดนะครับ ก็ไปโรยตามพื้นกรงสุนัข หรือผสมน้ำให้อาบสุนัขครั้งสุดท้ายก็ได้ ก็คือหลังจากที่ล้างแชมพูสระแชมพูเสร็จแล้วนะครับ ก็ผสมน้ำพีโพนิลเนี่ยในอัตราส่วน
ครับ
สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร ชโลม
อือฮึ
ขนเข้าอีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็ตายแล้วครับ
ครับ
เห็บหมัดตายเกลี้ยง
อืม
และเห็บหมัดที่อยู่ตามพื้นบ้าน พื้นปูน หรือตามพื้นดิน ตายหมดครับ แม้กระทั่งปลวก คราวนี้ปลวกเนี่ย เราจะต้องโรยตามทางเดินเขา ต้องให้สัมผัสกับตัวนะครับ ตัวปลวก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นเราเสียฟรีครับอาจารย์
อืม
แต่ถ้าอาจารย์มั่นใจ
โรยนี้คือเป็นผง โรยนี่คือเป็นน้ำที่ผสมแล้วใช่ไหมหรือเป็นผง?
เป็นน้ำครับที่ผสมแล้ว แล้วก็ตักเอาบัวตัก
อะฮะแล้วไปโรยตามทางเดิน
รดเลยครับ ใช่ครับ ทำไงก็ได้ให้ลงไปในพื้นครับ
อืม
จะเอาขันตักก็ได้
อืม
หรือจะเอาบัวใส่บัวรดก็ได้ หรืออาจารย์มีกองไม้อยู่กองหนึ่งนะครับ
อือฮึ
รู้เนี่ยว่าข้างใต้เนี่ยปลวกมีแน่นอน
ครับ
นะครับ จะรื้อกองไม้ทั้งหมดมารูรังปลวกก็ไม่ใช่ที สองตายายอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาน้ำผสม พีโพนิลเนี่ย ตักสาดเข้าไปในกองไม้ ให้ซึมลงไปในพื้นดิน
อือฮึ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ
อือฮึ
สาม วัน เจ็ด วันเท่านั้นตายยกรังเลยครับ ทั้งปลวกมด
แล้วนางพญาเขาล่ะ แล้วตัวนางพญาเขาจะตายไหม?
ไม่เหลือเลยครับ ตาย เอี๊ยดเลียดเลยครับ
อืม
มดคันไฟมีไหมครับ? อาจารย์เคยเจอรังมดคันไฟไหม?
เอ่อ ยัง ยังครับ เคยแต่เจอแต่รังปลวก
อา
เจอแต่รังปลวก
ครับ มดคันไฟก็ตายเหี้ยนเลยครับ อันนี้ผมแนะนำให้ทำที่บ้านนะครับ
อือฮึ
อย่าไปทำที่อื่นนะครับ เพราะว่าอย่างย้ำนะครับว่า แมลงทุกชนิดมีคุณค่ามาก
มีประโยชน์
มีประโยชน์มากกว่ามนุษย์บนโลกนี้
อือฮึ อือฮึ
เพราะนั้นเราแค่ปกป้องทรัพย์สินภายในบ้าน ตัวบ้านเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ อย่าไปทำลายธรรมชาติด้านนอก
ครับ
อันเนี้ยวันนี้ก็เอามาฝากสั้น ๆ แค่นี้ครับอาจารย์
ครับ
ในเรื่องของปลวก
ถามนิดหนึ่งคือ คือก่อนหน้านี้มีคนแนะนำว่าใช้ อะไรนะ น้ำยาซันไลต์ผสมกับอะไรนี่ แบบนี้ครับ รดแบบนี้ครับ
ครับ
มี ม มีส่วนไหม?
น้ำยาผสมอะไรล่ะครับ ซันไลต์เพื่ออะไรครับ?
ผมไม่แน่ใจตอนนั้นมี ผมอ่านเจอว่าผสมแล้วก็รดลงไปในรังปลวกนี่สามารถกำจัดได้ว่างั้น
อันนี้ผมไม่มีข้อมูล
จำได้ประมาณนี้แหละ
ครับ ผมเห็นมีอยู่อันหนึ่งก็คือเกลือนะครับ มีคลิปใน TikTok ก็ดี หรือส่งต่อ ผ่าน ขออภัยครับ ส่งต่อผ่านทาง ไลน์ นะครับ
ครับ
ใช้เกลือ คราวนี้เกลือเนี่ยไม่เหมาะกับ เอ่อ บ้านที่เป็นซีเมนต์นะครับ เพราะเกลือเนี่ยจะกัดปูน
อืม
แล้วตัวความเค็มของเกลือเนี่ย ถ้าอยู่ ลงไปในน้ำ อยู่ใต้ฐานบ้านแล้วเนี่ย ก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปูน แล้วก็ไปทำลายเสาเหล็กโครงสร้างของ ของตัวบ้านได้ เพราะฉะนั้นเกลือห้ามนะครับสำหรับบ้านปูน
อือฮึ
ห้ามเด็ดขาด เสาปูนเนี่ยไปก่อนเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเสาไม้ไม่เป็นไรครับ
อืม
ไม้กับเกลืออยู่ด้วยกันได้ครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าซีเมนต์ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
แต่เท่าที่ผมลองมาแล้วนะครับ หนึ่ง ก็คือทำดินให้เป็นพิษ โดยการเอาน้ำมันเครื่องเก่า หรือน้ำมันเราเรียกกันว่าน้ำมันขี้โล้นะครับ
อืม ครับ
มาเทใต้พื้นบ้าน ก่อนเราเทปูน
อืม
นะครับ แต่ต้องใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะถึงเยอะมาก เพื่อให้เกิดการซึมอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
อันที่ สองก็คือเขม่าขี้เถ้าไฟ
ครับ
เขม่าขี้เถ้าไฟนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องใช้เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิด อันนี้คือใต้ ใต้พื้นบ้านก่อนเราทำบ้าน
อืม
หรือถ้าเกิด อ่า เขาเรียกว่าสมัยนิยมนะครับ เราก็จะเคยได้ยินชื่อ Sheldright เอาน้ำยา Sheldright ป้องกันปลวกมาผสมน้ำราดนะครับ Sheldright กับตัวนี้คนละตระกูลนะครับ
อาใช่ๆ อือฮึ
คนละตัวกัน เพราะฉะนั้นการใช้งานไม่เหมือนกัน
อือฮึ
Sheldright จะมีพิษตกค้างสูงกว่า กับ Fipronil นะครับคนละตัวกันเลย
อืม อือฮึ
แล้ว Sheldright เนี่ยเน้นไปที่ปลวกโดยเฉพาะ คือสัตว์ทุกชนิด ไม่ใช่ปลวกครับ สัตว์ทุกชนิดตายหมด
อือฮึ
ตายเกลี้ยง แม้กระทั่งถ้าเกิดหมาแมวไปโดนก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้
อืม
เพราะเป็นยา ถือว่าเป็นยาอันตราย แต่ถ้าเกิดเป็น Fipronil ไม่เป็นครับ
ครับ
อย่าไปดื่มแล้วกันครับ อย่าไปผสมน้ำดื่มเด็ดขาด
อือฮึ ก็สรุปว่า ถ้าเผื่อปลวกอยู่ในสวน อยู่ที่นา อยู่ที่ไร่นี่ เราไม่ควรจะไปกำจัดเขา เพราะว่าเขามีประโยชน์ต่อเรา
ครับ
แต่ว่าถ้าเปิดอยู่
ใช่ครับ
อยู่ภายในบ้านนี้ อันนี้กำ กำจัดได้ แต่ก็ควรที่จะใช้น้ำยาอย่างถูกต้อง ก็คือตัวนี้ Pifonil ฟี ฟี Fipronil นะครับ
ครับ Fipronil ครับมีหลายยี่ห้อนะครับ
ครับแล้วก็เอามาผสม
แล้วแต่เลือก ลองไปเลือกดูนะครับ อันนี้ผมไม่ไม่เจาะจงว่ายี่ห้อไหนนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวจะกลายเป็นการตลาดไปเสียฉิบนะครับ
อะฮะ
แต่ผมก็ใช้ประจำนะครับสำหรับกองไม้
อันนี้สามารถที่จะช่วยกำจัดได้
แล้วก็เห็บ
รวมไปถึงนางพญาของปลวกด้วย
ครับ แล้วก็ฝากไปถึงบ้านไหนที่เลี้ยงสุนัขนะครับ แล้วเห็บหมัดเยอะมากนะครับ
ครับ
หรือว่าจะมีตะเข็บตะขาบเข้ามากัดบุตรหลานนะครับ
อืม
ก็สามารถนำยา Fipronil ผสมน้ำราดได้เลยครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าหายเกลี้ยงเลยครับอาจารย์
อา อันนี้รับรองนะครับ รับรองว่าหายจริง ๆ นะครับ อาโอเคครับ
หายครับหายเด็ดขาดเลยครับ
ครับผมวันนี้
ถ้าไม่หายนี่มาเก็บตังค์กับอาจารย์นพพรได้เลยครับ
ครับผม อา วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณสาธิตมีอะไรที่จะตอกย้ำ หรือว่าสรุปไหมครับผม ในประเด็นนี้ครับ
สรุปว่า
เอาเรื่อง
แมลงในโลกนี้มีคุณประโยชน์มากกว่ามนุษย์ การกำจัดแมลงหมายถึงเรากำจัดคนที่
อือฮึ
สัตว์หรือแมลงที่มีคุณประโยชน์มากกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นควรกำจัดเท่าที่จำเป็นนะครับ ที่เขารุกรานเราจริง
ครับ
ๆ
อืม อ่าโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับคุณสาธิตเองวันนี้ก็มีภารกิจด้วยทำงานเพลินจะลืมว่าเป็นวันจันทร์ไปแล้วนะครับผม <laughs> ทุกวันจันทร์เราจะมาเจอเจอกันนะฮะอ่าวันนี้นะฮะทางด้าน
ครับ
UBON TV CHANNEL ผมนพพร พันธุ์เพ็งและก็คุณสาทิศ เมธาสิทธิ สุขสำเร็จนะครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการทั้งผ่าน Facebook Live และก็ช่อง YouTube ด้วยครับผมถ้าเผื่อมีข้อสนใจสามารถที่จะติดตามได้ทุกวันจันทร์นะครับในเวลาประมาณทุ่มครึ่งจนถึงประมาณสักสองทุ่มครึ่งหรือว่าสองทุ่มวันนี้คุณสาธิตเองก็ ยอมสารภาพว่าลืมจริงๆนะครับผม <laughs> วันนี้เราต้องลำลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม
ครับ ดีครับ